เคครับมารีวิวหนังเรื่อง Jiu Jitsu นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยก็2จิต2ใจจะรีวิวดีไหมนะเพราะหนังมัน <laughs> ก็ห่วยพอสมควรน่ะให้ง่ายมีแต่มันมีไอ้ ดาราดังๆเล่นก็หลายคนอยู่โทนี่จาก็เล่นนะเนาะจาพนมก็เล่นเรื่องนี้ก็คือ ก็ไปดูมาครับ ก็บอกว่าหนังเรื่องนี้มัน สร้างมาจากการ์ตูนนะที่ชื่อเดียวกันหนังเมื่อปี 2017 นะฮะแล้วก็เอามาสร้างเป็นหนังแล้วหนังก็ทุนประมาณ 25 ล้านเหรียญนะฮะ แล้ววิจารณ์ให้วิจารณ์หนังว่าสมมติเกรดที่ผมต้องดูนะคือเกรด B แล้วก็คะแนนที่ Rotten Tomato ให้ก็ 2.9 คะแนนเต็ม 10 ก็ เปิดเอาเข้าเรื่องเลยเปิดเรื่องมาเนี่ยก็จะมีไอเนี่ย ในเรื่องคือมีอุกาบาตจะผ่านโลกทุก 6 ปี แล้วทุก 6 ปีที่ผ่านโลกอ่ะจะมีวัดวัดหนึ่งที่พม่ามันจะมีเป็นคล้ายๆกับเป็นไอ้ wormhole อ่ะไอ้จะมีต่างดาวโผล่มาจากไอ้หลุมเนี้ยทุก 6 ปีแล้วจะมาตามหานักสู้คือมาเหมือนเป็นพวกฝึกวิทยายุทธมาตามหาคนที่จะปะมือด้วยมาสู้ไง ซึ่งถ้าไม่ใครมาสู้เขาก็จะฆ่าคนฆ่ามนุษย์โลกอะไรประมาณเนี้ยก็จะมีทีมนักสู้อ่ะที่ใช้คำว่า Jiu Jitsu เนี่ยจะรวมทีมมาเพื่อไปต่อสู้กับไอ้เนี่ยไอ้มนุษย์ต่างดาวเขาเนี่ยเป็น คล้ายๆนินจามีดาวกระจายมีดาบมีเต็มเลยแล้วแม่งร่างกายมันโดนฟันเสร็จก็ฟื้นเองได้ไอ้ตุ้มต่างดาวก็ดูขี้โกงขี้โกงนะ ก็ในเรื่องอ่ะนิโคลาส เคจก็มาเล่นด้วยก็เป็นไวลี่เป็นคนที่เคยต่อสู้กับไอ้ตัวเนี้ยเมื่อ 6 ปีที่แล้วแต่เขาหนีไปก็เลยรอดมาก็ยังอยู่บนเวทีวัดที่ วัดโบราณที่พม่านี่แหละนะฮะเริ่มต้นมาเลยก็มีตัวเอกชื่อว่า เจคนะฮะรับบทโดยอเลนเมาซี่นะฮะดารา เกรดบีอ่ะง่ายๆคำนี้ละกันเนาะก็เปิดมาก็กำลังวิ่งหนีไอ้มนุษย์ต่างดาวตรงนี้อยู่แล้วก็โดน เข้าที่หลังไอ้ดาวกระจายเสร็จก็ ตกน้ำสลบไปชาวประมงช่วยไปความจำเสื่อมประมาณนี้แล้วก็ไป ชาวประมงก็รักษาเสร็จก็ไปส่งที่ค่ายทหารอเมริกันแถวๆนั้นซึ่งอันนี้ก็ความจำเสื่อมหมด ค่ายทหารก็มาทำภารกิจลับอยู่ในบริเวณนั้นมาค้นหาเพราะก็ รับรู้เรื่องรังสีต่างๆนะฮะแต่พวกนี้ทหารจะไม่รู้ว่าเกี่ยวกับเรื่องไอ้ตัวนักสู้จากต่างดาวคนนี้ทหารจะไม่รู้ เสร็จแล้วก็มีเรื่องมีลายจาพนมก็โผล่มาช่วยไอ้ตัวเจคเนี่ยเสร็จปุ๊บก็ไป แล้วเจคก็ไปเจอกลุ่มทีมไอ้ Jiu Jitsu ของเขาที่นักสู้ถูกคัดเลือกมาให้มาสู้กับไอ้นักสู้จากต่างดาวคนนี้ ซึ่งนักสู้จากต่างดาวคนนี้จะอยู่แค่ช่วงดาวหางผ่าน พอดาวหางผ่านไปเสร็จมันก็จะกลับไปในหลุมไม่เนี่ยนี่6 ปีจะมาใหม่ พวกนี้ก็จะตามเข้าไปหาวางแผนวิธีที่จะสู้กับไอ้นี่เพราะรู้ว่าไอ้ต่างดาวคนนี้เก่งมาก ก็มีการวางแผนวางกับดักแบ่งทีมแบ่งอะไรกันแล้วก็สู้ไปก็ตายไปนะฮะ แล้วก็กลับไปอีกเรื่องก่อนฉากเปิดเรื่องเนี่ยผมดูแล้วห่วยมากไอ้ฉากที่ไอ้อุกาบาตจะมาโลกอ่ะคือทำได้แบบ คือเรามองอ่ะไอ้ฉากไตเติ้ลในเกมบางเกมยังดูดีกว่าทำกราฟิกมาห่วยมากดูแบบ ของแก๊งอ่ะคือตอนแรกก็อึ้งเฮ้ยทำอย่างนี้เลยวะอะไรเงี้ย แล้วก็หนังในช่วง cut scene เนี่ยก็จะเป็นการ์ตูนเป็นช่องๆอ่ะเป็นช่วง cut scene ระหว่างเป็นฉากแล้วก็มีชื่อตอนเล็กๆอยู่หัวมุมอะไรประมาณนี้เขาก็พยายามอ่ะนะ แล้วฉากแอคชั่นมันก็ดูว่าคือหนังเรื่องนี้ไม่หนังขายแอคชั่นเว้ยง่ายๆคือแอคชั่นแม่งแบบ เยอะไปอ่ะหรือว่าแล้วมันก็ดูแบบล้นๆอ่ะสู้อะไรกันนักกันหนาแม่งทหารปืนเต็มเลยไม่ใช่ปืนกันวะใช่ป่ะ คือไม่รู้เลย แล้วก็กว่านิโคลาส เคจจะโผล่มาในหนังเนี่ยก็นาทีที่40แล้วอ่ะง่ายๆ แล้วบทเขาก็เป็นพวกคล้ายๆฮิปปี้พวกอะไรพวกเนี้ยทำตัวเซอร์หน่อยแล้วตอนหลังเขาก็มี connect กับตัวละครอีกตัวนึงในเรื่องไม่เล่าเดี๋ยวไปดูเองนะฮะเราจะมาเฉลยตอนท้ายเรื่องแล้วมีการต่อสู้ผันเข้าไปสู้ ก็ล้มหายตายจากนะต้องหาวิธีที่จะสู้กับไอ้มนุษย์ต่างดาวคนเนี้ย ซึ่งไอ้มนุษย์ต่างดาวคนเนี้ยมันจะมีจุดอ่อนที่เวลามันโดนฟันหรืออะไรหนักๆเนี่ยมันใช้เวลา6วินาทีเนี่ยที่จะฟื้นร่างกายซึ่งจะเป็น6วินาทีทองที่ว่าไอ้พวกนี้จะจัดการไอ้มนุษย์ต่างดาวตรงนี้ต้องใช้6วินาทีนี้จัดการนะประมาณนี้ก็หนังเรื่องนี้อย่างที่บอกทุนสร้างมัน25ล้านเหรียญแล้วก็ที่สำคัญมันใช้เวลาถ่ายทำแค่6อาทิตย์ และถ่ายทำที่พม่า ในวัดโบราณที่พม่าฮะใช้สถานที่จริงเลย ก็ฉากทำก็ดูไม่รู้ว่าผมดูมันไม่ค่อยสมจริงอ่ะมันดูไม่เหมือนไม่รู้ดิ มันมีหนังที่ดีกว่านี้เยอะอ่ะ แล้วก็บ้านเราก็เห็นเลื่อนเลื่อนจนกระทั่งได้ฉายเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะ รอดูตาม Netflix หรือพวก Steam อะไรก็ได้คือไม่ต้องเสียตังค์ดูในโรงผมดูแล้วมันไม่ work อ่ะ เพราะหลังๆหนังของนิโคลัส เคจเนี่ยหนังเขาก็จะเล่นหนังพวกเกรดบีลงมาเยอะก็ด้วยความที่ว่าแกไปโดนไอ้นี่คดีเรื่องภาษีไงก็โดนไปเยอะอะตอนหลังหนังแกไม่คัดเลือกอ่ะหนังก็จะเห็นหนังแก ค่อนข้างแบบหนังเกรดบีจะเล่นหนังเกรดบีเยอะมากเลยนิโคลัส เคจนะฮะแล้วก็โทนี่จาก็มีบทในเรื่องนี้ ไม่ค่อยได้พูดอ่ะบทพูดน้อยมากเลยก็ออกมาต้องเก่งกงเก่งสู้สู้สู้นะฮะแล้วว่าตอนหลังแกรอดแกไม่ตายแล้วกันนะคันนี้รอดมา คอหนังแอคชั่นก็อาจจะดูแล้วก็ไม่รู้ว่านักวิจารณ์เขาวิจารณ์ได้ห่วยมากอ่ะ ทั้ง นักวิจารณ์ทั้งคนดูวิจารณ์พูดถึงหนังเรื่องนี้ห่วยอ่ะแบบนี้แล้วกันโหจะพูดยังไงวะแล้วผมก็ดูก็รู้สึกว่า อะไรวะมันหนังพยายามขายแอคชั่นนะเว้ยแต่ว่ามันทำออกมาได้ production มันไม่ดีอ่ะด้วยความแล้วถ่าย6คุณนึกว่า6อาทิตย์ทำหนังเรื่องนึงจบอ่ะ6อาทิตย์อ่ะใช่ไหมเอาเป็นว่าก็ ถ้าใครอยากดูหนังแอคชั่นไปดูจาพนมอะไรก็ไปดูหนังต่างดาวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ไอ้ไรมนุษย์ต่างดาวในเรื่องแม่งเหมือนกับไอ้ตัวสัตว์ประหลาดในหนังไอ้มดแดงสมัยใหม่ยุคใหม่เนี่ยหน้าตาก็ทรงๆนั่นเลยหุ่นการออกแบบมาคล้ายๆกันเลยเอาเป็นว่าก็ไม่จะรีวิวอะไรเพราะหนังมันไม่น่าพูดถึงอ่ะแต่ก็มาพูดถึงเพราะว่ามันฉายลงบ้านเราอะเนาะ ก็ลองไปดูกันแล้วกันอาจจะถูกใจใครบางคนสำหรับผมมันไม่ผ่านเรื่องนี้ถ้าผมส่วนตัวให้คะแนนก็ผมให้4คะแนนแล้วกันความตั้งใจแล้วก็มีจาพนมโผล่มาด้วยแล้วกันนะฮะก็ตัดสินใจเองแล้วกันจะไปดูไม่ดูนะแต่ส่วนผม ไม่น่าไปดูมาเลย <laughs> พูดแค่นี้แล้วกันโอเคครับผม